ประธานคณะกรรมาธิการแก้ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำวุฒิสภา บอกเลยค่ะว่าที่ผ่านมาเกษตรกรพื้นที่นอกเขตชลประทานส่วนใหญ่ มีปัญหาความยากจนค่ะ ปัจจัยสำคัญก็มาจากขาดแคลนที่ทำกินนะคะ แล้วก็แหล่งน้ำด้วย ก็เป็นที่มาของการอพยพแรงงานเข้าเมืองใหญ่ค่ะ แต่ถ้าหากพื้นที่นอกเขตชลประทานมากกว่า 80% ของประเทศ มีแหล่งน้ำขนาดเล็กอย่างบ่อน้ำตื้นนะคะ เหมือนที่ทุ่งชมพูโมเดลเนี่ยก็จะช่วยทำให้เกษตรกรเขาสามารถปลูกพืชเพิ่มรายได้แก้ปัญหาความยากจนได้นั่นเองค่ะ ขณะนี้นะคะ คณะกรรมาธิการแก้ปัญหาความยากจนก็หารือร่วมกับธกส.จัดโครงการพิเศษเพื่อส่งเสริมเรื่องของการจัดหาแหล่งน้ำขนาดเล็ก แก้ปัญหาความยากจนให้กับเกษตรกรที่ทำเกษตรแบบผสมผสานทั่วทุกภูมิภาคด้วยค่ะ
ทางกรรมาธิการเนี่ยก็จะให้ข้อเสนอแนะทางแนวความคิด ส่วนทางธกส.ก็จะเป็นคนที่บริหารจัดการโครงการต่างๆนะครับ อันที่สองเนี่ย โครงการนี้จะให้การสนับสนุนเนี่ยแก่เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นระดับปัจเจกบุคคลคือเป็นระดับครัวเรือนก็ได้นะครับหรือเป็นกลุ่มหรือเป็นเครือข่ายหรือเป็นสหกรณ์เนี่ยก็ได้ 3โครงการนี้จะให้การสนับสนุนในการปรับโครงสร้างหนี้แก่เกษตรกร นะฮะ ในการที่จะทำการเกษตรที่เป็นอินทรีย์ นะฮะ แล้วก็ ใช้โซลาร์เซลล์
ประธานคณะกรรมาธิการแก้ปัญหาความยากจนและลดเหลื่อมล้ำวุฒิสภาก็ระบุเลยนะคะว่านอกจากการสร้างแหล่งน้ำขนาดเล็กแล้ว ถ้าหากสามารถนำแนวคิดเรื่องของการทำฝายแกนซอยซีเมนต์บริเวณลำน้ำไปปรับใช้กับ 223 ลุ่มน้ำได้ก็อาจจะช่วยทำให้เรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ซึ่งก็จะช่วยลดปัญหาภัยแล้งไปพร้อมๆกันด้วยนะคะโอ้โหเรียกว่าแก้จนแก้แล้งพร้อมกันเลยนะคะ